เซนครับ Official
เอออืมเอ้ยโอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้หกโมงแล้วนี่ว่ะ โอ้ยหิวอ่ะ โอ้ย เบ้ยไปชวนแนนกินข้าวดีกว่าวะ เอ้ยเลี้ยงสาวไว้ยเลี้ยงสาว เอ้ยเอ้ยอาบน้ำดีเปล่าวะ เออไม่อาบเออไปละ อะ โอ้ยเออว่ะรถเอาไปส่งซ่อมด้วยว่ะ เอ้ยเดินก็ได้วะ เออ แนนอยู่เปล่า
เฮ้ย ใครมาวะเนี่ยกำลังนั่งอ่านนิยายเลยเนี่ย
แน น
สักครู่แป๊บนึง
โอเคไม่อยู่กลับแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
เอาว่า
โอเค
เอ้ย
ว่าไงมีอะไร
ไปไปกินข้าวกัน
กินข้าวที่ไหนอ่ะ
เนี่ยตรงสวนสาธารณะเนี่ย
โอเคโอเค
ไปเปล่า เดี๋ยวเราเลี้ยงเดี๋ยวเราเลี้ยง
โอเค
เอาไปไหนอะ
โอเค
ไปไหนอะ
<laughs> โอเคมากัน
ไปไปไป
โอเคมามา โอเคมา แล้วครับ
ไปไปไป
ไป
ตอนแรก
กำลังอ่านนิยายเลยมาชวนอะไรตอนนี้แล้ว
อ๋ออะไรวะ
กำลังหนุกเลย ไป
ตอนแรกเราว่าเราจะเอารถมาแต่รถมันพัง เออเฮ้ยแป๊บนะ
อะไรนะ
คุณคุณแป๊บนึงหน้าคุณคุณเฮ้ยครู
อ้าวว่าไง
เฮ้ยครูทำไมมามาทำอะไรที่นี่เนี่ยครู
ว่าไงเด็กนักเรียนหึ
นี่ครู
อ๋อ
คิดถึงจังเลย
อ๋อ พอดี <clears throat> เรื่องมันยาวนะพอดี คือว่าครูได้เอ่อลาออกจากการเป็นคุณครูแล้วแล้วนะเนาะนักเรียนเนาะ ไม่ต้องเรียกครูก็ได้นะ
เอ้า เอ้าเอ้าไม่อะครูแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครูทำไมถึงครูเลิกเป็นครูอะ
อืม เออ จำที่โรงเรียนที่เราไปเรียนกันได้ไหมล่ะหืม
เออจำได้ครับครูจำได้จำได้
จำได้ค่ะ
คือ มันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าอืมคนไปลองของน่ะ
อ๋
ลองของ
เรียกว่า
อ
อ๋อ
เด็กนักเรียนเราๆเนี่ยแหละไปลองของ แบบไปล่าท้าผีที่โรงเรียนน่ะนะ มันน่าจะเป็นชั้นเกือบสุดท้าย
เอะเหมือนเคยได้ยินข่าวเลยนะครู
ตรงนั้นมีคนเสียชีวิต อืม
อ๋ออ๋อแนนแนนแนนที่ที่ลงในเฟซไงที่ลงในเฟซอะ
มัน
ใช่ไง เห็นข่าวบ่อยเลย
เออเออเล่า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 
เล่นเฟซบ่อย
อืม
ต่อเลยครูเล่าต่อเลย
ก็พอเสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหม ก็มีคนไปลองของทีนี้ก็เจอดีไง แล้วทีนี้ผู้ปกครองก็รับไม่ได้ก็เลยให้เด็กเนี่ยไปไล่เอ่อไม่ได้ไปไล่สิให้ยังไงดีเรียกว่า
ครูครูอยู่นิ่งก็ได้นะครูครูครูหัวสั่นนะครูครูอยู่นิ่งๆก็ได้นะ
ให้เด็กย้ายโรงเรียน ไม่ไม่ไม่ลุงลุงเป็นพวกที่แบบเวลาพูดแล้วต้องออกท่าออกทางไง
อ๋ออ๋อเออเล่าเล่าต่อเลยครูเล่าเล่าเล่าต่อเลยครูเล่าต่อ
มันจะได้อินอินเลยไงเออนั่นแหละ ก็เด็กนักเรียนก็ที่เท่าที่เห็นก็แต่ก่อนที่เราเรียนก็มีห้าสิบหกสิบคนใช่ไหมหนึ่งชั้นใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ ตอนนี้โรงเรียนที่อยู่ก็กลายกลายเป็นโรงเรียนร้างเรียบร้อยแล้วไม่มีใครอยู่สักคนเลยยกเว้นยกเว้นครูแต่ครูก็ครูก็คงจะขายของอยู่ตรงนี้อีกสักพักแล้วก็ลูกลูกครูก็ต้องไปขายที่เมืองอื่นนะนะลุงขายเล่ไปเลย
อ๋อ อืม
อืม ลุง เอ่อ คุณครูไม่น่าขายนะครู ดูโล่งโจ้งเลยดิ
เออนั่นแหละ
<chuckles>
เอาเอาเป็นว่าอ๋อเดี๋ยวเออเบ
อ่าครับครู
งั้นกูว่าอย่าไปเลยนะมันอันตรายพื้นมันก็ผุหมดแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีใครอยู่เลย
อ๋อ
ครูเป็นห่วงนะ
ผมผมก็ไม่กล้าไปหรอกครูเพราะว่ามันมันเขาไปลองของอะผมไม่กล้าผมผมไม่ชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืมโอเคว่าแต่จะกินอะไรเหรอมันมันมันจะเย็นแล้วนะ
เออมีอะไรบ้างอะครูครูขายอะไรบ้าง
มีไก่มีสเต็กมีเนื้อกระต่ายมีหมูมีเนื้อแกะหรือแพะไม่รู้น่าจะแพะ
เออเธอเธอเอาอะไรเธอเอาอะไร
อืม
ตัวเล็กกระต่าย
เอาอย่างเอาอย่างละอย่างอย่างละชิ้นสองชิ้นไหมให้มันรองท้องหน่อย
เออ ก็ได้ครูเท่าไหร่ครู
โอ
ราคาราคา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
โอ
ถือว่าเป็นค้รูอะไรคือว่ามื้อนี้ครูเลี้ยงแล้วกัน
เว้ยขอบคุณมากเลยครู
อืม
ไม่เป็นไรครูเอาไปเถอะ <chuckles>
<laughs>
สักนิดหนึ่ง
นะโอเคเอาเอาก็ได้โอเคเด็กมันเกรงใจก็เข้าใจอยู่หรอกอ่ะ
สักนิดหนึ่ง
เออไปเธอ
แค่นี้
โอเคทานให้อร่อยนะ
ขอบคุณมากครับครู เอ้ยชิบเอออันนี้เธออ่ะ
ดีนะพอ ดีนะ พก <chuckles>
เออเธอ
หือ
ไปเปล่าไปเปล่าไปเปล่า
ว่า ว่าไง ไป ไปไหน ไปไหน
ไป ลองของไง เราเราบอกครูไปงั้นแหละเราจะไปลองเราอยากลอง
โอ้โฮ ตอแหลเก่ง <giggles>
อืมเราอยากลองเราอยากลองเธอไปปะ
ไม่ไป
เอ้า
เราติดซีรีส์ช่วงนี้ กำลังดูชายชาย
อืมอ่ะแล้วแต่แล้วแต่เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เออเอาเอาตกใจหมดเลยครู
เบเบเบ
เอาว่าว่า
เออครูลืมบอกไปว่าครูขายน้ำด้วย
เอาเหรอ
อ่ะ
น้ำอะไรเนี่ยครู
น้ำน้ำโค้กกับน้ำเขียว
อ๋อ
อืม
เอ้ย ครู ทำไมผมเมาอ่ะ ครูให้ผิดเปล่า เออเธองั้นเดี๋ยว คืนนี้เราไปดีกว่าเธอมีของอะไรไว้ป้องกันบ้างปะ อยากได้
อยากได้ใช่ปะ
อือฮึ
อ่ะเอาไปเลย
เออมันคืออะไรอ่ะ
พระ
พระ อ๋อหนังสือสวดมนต์
<laughs>
อ่าโอเคงั้นเอ้ยมันมันจะค่ำแล้วงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเตรียมอะไรก่อนดีกว่า งั้น เธอเดินกลับหรือให้เราไปส่ง
ไปส่ง
อ่ะก็ได้ เอ่อแล้วครูไปไหนแล้ว
เก็บของมามั้งสงสัย
เออไปเถอะไปเถอะ
กลับบ้านเดี๋ยว
เอ้ยเธอเราด้วย ไปไปไป
ต้องรอด้วยเหรอเนี่ยสภาพนี้
ไปเถอะหน้า
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแข่งกันดีกว่า
เอ้ยเราเราไม่ทันดิ
ไปแล้ว
โอ้จบแล้วเธอชนะ
กลับบ้านละไป
โอเคขอให้ดูซีรีส์ให้สนุก นี่เนี่ยไปแล้ว
มันกดกิ่งอยากโดนนี่ไหมเนี่ยอยากโดนนี่ไหม
เอ้ยไปดูซีรีส์เถอะน่ะ ไปแล้วอาบน้ำดีกว่า
อยากโดนไหมล่ะเนี่ยอยากโดนไหม
เอ้ยเอ้ยเอานี่โอ้โหเผลอหลับในห้องน้ำโอ้โห ได้จ่ายเงินเพียบแน่ค่าน้ำนี่แหละเฮ้ยกี่โมงแล้ววะ เออไม่มีนาฬิกาซะด้วยแถวนี้ ชึบ โอ้โหชัดเลยประมาณตีสาม โอ้ย มา ขอดูหน่อยสิของดงของดีที่ครูบอกอะ่ะมันจะสักแค่ไหนกันเชียว ดีนะไปเอารถมาเร็ว อืมแรงขึ้น เฮ้ยนั่นนั่นมันรถครูนี่เฮ้ยครูทำอะไรอะ
โอ้ยปวดหลังเว้ย หลังเดาะไหม อืม โอเคสมุดเอกสารการเป็นครู อืมแฟ้มนักเรียนโอเค อืม ไม่อยากจะจากโรงเรียนนี้ไปเลย เออ เอาวะ หวังว่าจะได้เจอ ดีนะไม่เจอของดี ไปดีกว่า
โอ้ยนี่ถ้าเรามา มาเร็วนะเนี่ยได้เจอครูแน่ โอ้ยเอาละฮึบ ไหนว่าอยากเจอจังเลยของดีเนี่ย ฮึบเอ้ยนี่เอาเอาพระมาด้วย เอ้ยมันหนังสือสวดมนต์นี่ว่ะ โอ้ย เฮ้ยโคตรล้างอ่ะ โหโคตรสะอาดไอ้บ้า เอ่อด้านนี้ดีกว่าโอ้โหเลือดใยแมงมุมเฮ้ยแล้วทำไมมีเลือดด้วยอ่ะ โห โคตรสะอาด เออ ไหนดูซิมันมีอะไรบ้าง เอ่อ ไม่มีอะไรเลย เฮ้อ มีสมุด ชึบ เฮ้ย ใครมันเอาสมุดมาไว้ในนี้เนี่ย เอ่อ เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย อ่านแป๊บ เรื่องราวของผีในโรงเรียน นี่คือผีฮานาโกะซัง สยองขวัญเล่าลือกันว่าในห้องน้ำหญิงที่ชั้นสามของอาคาร ในห้องน้ำที่สามแล้วเคาะประตูสามครั้งแล้วพูดว่าฮานาโกะซังสามครั้งแล้วเปิดประตูเข้าไปบางครั้งอาจจะ พบกับเด็กผู้หญิงน่ารักสวมชุดนักเรียนสีขาว กระโปรงแดงรอคอยอยากรู้อยากเห็น อยู่ในนั้นต้นกำเนิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองประเทศญี่ปุ่นได้ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิด ฮะของสมัยอะไรไม่รู้โจมตีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เข้าไปซ่อนตัว หรือหนีหลบระเบิดในห้องน้ำของโรงเรียนชั้นสามห้องที่สามของอาคารเรียนเฮ้ยจะบอกนะว่าอาคารนี้มันสร้างทับอันนั้นอะ เออมีอีกอะแต่โชคร้ายที่โรงเรียนถูกทิ้งระเบิดอย่างจังทำให้อาคารพังทลายลง ทับฮานาโกะ ให้ตายทั้งเป็น หลังจากนั้นวิญญาณของเธอก็ได้ติดอยู่ภายในห้องน้ำนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพอมีคน พอพอมีคนบางส่วนได้อ่านเจอเรื่องราวแบบนี้ก็ทำให้ คนบางกลุ่มอยากลองดีกับฮานาโกะซัง โห แต่วันต่อมาเด็กพวกนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เฮ้ย เจอของดี เจอของดีเอเบอยากลอง โอ้ยแต่โอ้ย ห้องน้ำชั้นสามเหรอ ห้องน้ำชั้นสาม เอ้ยโอ้ยห้องน้ำชั้นสามเหรอ แล้วจะโรงเรียนนี้เออว่ะมันมีห้องน้ำชั้นสามนี่ว่ะโอ้โหโคตร อะไรอะรูปภาพ โหโคตรมืดเลย โอ้ยไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยโอ้ยลืมเอาไฟฉายมาอันนี้ชั้นสองชั้นสามอยู่ด้านบน เอ้ยเราสำรวจชั้นสองก่อนดีกว่า อืม เออนั่นมันห้องอะไรอะ อ๋อห้องสมห้องสมุดเอ้ามันปิดแล้วเหรอเนี่ย โห เอ่อชั้นสามชั้นสาม ด้านบนสินะ โหเฮ้ยมีเฮ้ยมีเหล็กด้วย เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดห้องนี้มันห้อง ห้อง อ๋อนี่ห้องพักครูเอาไฟยังเปิดอยู่ด้วย เออ ไม่น่ามีอะไรมั้ง เฮ้ยฝั่งนู้นมีอะไรเปล่าวะ อืม เฮ้ย เฮ้ยนี่หรือเปล่าวะห้องน้ำ เฮ้ยไหนดูเฮ้ยขออ่านแป๊บนึง ห้องน้ำหญิงที่ชั้นสาม ก็น่าจะที่นี่อ่ะ เอ่อขออนุญาต ชั้นห้องที่สามเหรอ ชั้นที่สามห้องที่สามหนึ่งสอง สามงั้นก็ห้องนี้สินะ เอ้ย แล้วเคาะประตูสามครั้งแล้วพูดว่าฮานาโกะซังสามครั้ง หนึ่งสองสาม ฮานาโกะซังฮานาโกะซัง ฮานาโกะซัง ปึ๊บ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเฮ้ยมันมีจริงเฮ้ยมันมีจริงเฮ้ยติดติดติดเฮ้ยอย่าตามมาเฮ้ยมันติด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 โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วออกมาได้แล้วโอ้ยหลงแล้วหลงแล้วกลับแล้วไม่โอ้ยเอาพระมาเอาสมุดสวดมนต์มาก็ไม่ได้ช่วยเลยนะโมนะมินะโมนะมิตาพุอู เฮ้ยเฮ้ย เอ้าโดนขังเอ้าอย่าบอกนะว่าโหยต้องหาอะไรมาขุดอีก โอ้ยโดนเล่นแล้วครับเฮ้ยต้องต้องหาอะไรมาขุดละ โอ้ยอย่ามานะผีอย่า
สวัสดี
เฮ้ย
เรามาเล่นด้วยกันสิ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ฉันอยู่ที่นี่หนาวมากเลยนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไม่เอาไม่เอาอย่าเข้ามาเฮ้ยจะมีหนังสือสวดมนต์นะเฮ้ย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 นะโมตัสสะภะคะวะโตเฮ้ยเฮ้ยจะจะมีหนังสือสวดมนต์นะเอาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยขนขนลุกขนพองแล้วครับ เฮ้ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเออเจ้าว่าไปนี่กล่องอะไรอะ ฮึบเออมีกระดาษด้วย หาขวานทุบไม้กั้นประตูที่ ชั้นสอง หาขวานทุบ ไม้ที่กั้นประตูที่ชั้นสองเหรอ แล้วจะไปหาขวานจากไหนอะ เฮ้ยต้องหาขวานทุบไม้เหรอหาขวานอีกโอ้ โอ้ยไม่ไม่ไม่เข้าแล้วห้องน้ำกลัว หาขวานหาขวาน
สวัสดี
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ติดเราติดไม่เอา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 เฮ้ยอุ้ยจิตติดอุ้ยใกล้ๆเลยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บชึบไปแล้วครับเจ้าวันนี้ โอ้เฮ้ยมันตามมาไหมอะ ไม่ไม่น่าตามมาเลย โอ้ยแล้วหาขวานก่อนดิขวานอะไรวะ เออโอ้ยนั่งเฉยเลย ขวานขวานขวาน ประตูไม้ที่ชั้นสองอ๋ออย่าบอกนะว่าห้องพักครู
สวัสดี
เออมาหวัดดีอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีที่หลบมีที่หลบเฮ้ยสวยสวย โหที่หลบนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
สวัสด
เออี กู โอ้ยใหญ่แมงมุมทำลีดใหญ่แมงมุมโอ้ไปแล้วไปแล้วแอบแอบ
เธอจะไปไหนน่ะ
แอบแอบและแอบ
เราไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ ไปไหนแล้วนะ
เงียบไว้
ห้องนี้มีไหมนะ ไม่มีนี่หว่า
เงียบไว้ เงียบไว้โอ้ผีบ้านไหนมันเปิดประตูได้วะ โอ้ยเออลองกลับไปหาอีกทีดีกว่า เออ มัน มันน่าจะมีอะไรบ้างดีตรงโต๊ะครูอ่ะเผื่อมันจะมีลูกอม เอ่อปิดก่อนเดี๋ยวผีเข้า เฮ้ยนี่ไงขวาน อ๋อ แล้ว ถามจริงครูอะไรมันจะเอาขวานไว้ในนี้ ชึบ โอเคได้ละ รีบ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 อยากออกไปเออ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้ยจิ้งจกด้วย หนึ่ง สองสาม ชึบ ไม่ใช่อันนี้ด้วย ไม่จะบอกนะว่าอันนี้
อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยขอทุบก่อน
อา
เฮ้ยเอามีไม้ด้วย เฮ้ย โอเคทางสะดวก เอ่อไม้นี้น่าจะเอาไปทำอะไรได้ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เอ่อ เอ้ยมันต้องมันต้องใช้ที่ขุดนะมันไม่ใช่ขวานอะ เดี๋ยวนะ หาขวานทุบไม้กั้นที่ประตูชั้นที่ชั้นสามทุบไม้กั้นเนี่ยมันมีมันมีไม้กั้นสองอันและมันมีไม้อันหนึ่ง หรือว่ามันอยู่ในนี้วะ เฮ้ยลองไปลองไปเช็คชั้นสามก่อนดีกว่าเผื่อมันจะมีอะไร ติดอีกอือหือ เอ่อแล้วตรงนี้มีชั้นอะไรด้วย เออกระดาษ ไม้ทำโต๊ะคราฟอยู่ห้องไหนสักห้องไม้ทำโต๊ะคราฟ ยังจะให้ทำอีกเหรอ คราฟอีกโอ้โห ปริศนามันโคตรยาว เอ่ออ๋อกุญแจห้องพักครูอยู่ห้องสังคมจะไปรู้ไหมห้องสังคมอยู่ไหนเนี่ย เออไม่ได้เรียนนานแล้วด้วย เอ่อ ผีอยู่ไหนวะโอ้โหชัดอันนี้มันห้องห้องผีเลยเฮ้ยตรงนี้มีที่แอบ เออเอ้ยลองลองขึ้นไปด่านฟ้าแป๊บ เฮ้ยด่านฟ้าโอ้โหด่านฟ้ากั้นเฮ้ยด่านนี้เปิดได้เฮ้ยมีกล่อง เฮ้ย ไม้ เจอไม้อีกเก็บมา ห้องอะไรเนี่ยห้องสังคมอ๋อนี่ไงห้องสังคมเฮ้ยแต่มันมีบล็อก กั้นอะ เอ่อห้องนี้ไม่มีอะไร กุญแจห้องพักครู ก็ อ๋ออย่าบอกนะว่ามันต้องมาหาของห้องพักครู แล้วห้องพักครูมีอะไรวะครู ถามจริงตอนเราเรียนครูแอบทำอะไรบ้างเนี่ย เอ่อ ไม่มีอะไร ห้องนี้ไม่มี ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ไม่มี ห้องนี้เข้าไม่ได้มันล็อก มีอะไรบ้างเนี่ยกุญแจห้องสังคมไม้ทำโต๊ะครับไม้ทำโต๊ะครับเหรอ นี่ก็ไม่มี ชึบ อ๋อมันมีอันนี้กั้นอยู่ทุบ ทุบโอเค เออ ปุ่มเปิดห้องสมุด อ๋อนี่ไงปุ่มเปิดห้องสมุด เอ่อมีอะไรอีกเปล่าอันนี้ห้องอะไรห้องวิชาคณิตศาสตร์เกียรติ ตกตลอดเลยครูนะครู เอ่อห้องนี้มีเป้า เออสติ๊กมีสติ๊ก เก็บมามีอะไรเก็บมาให้หมด เอ่อ ในนี้ก็ไม่มี ชึบ ห้องสมุดห้องสมุดชั้นนี้ติดใยแมงมุมอีกแล้ว ชึบ โอเค เอ่อ
แฮ่
ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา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  อย่าเข้ามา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 อย่าอย่าเข้ามา โอเคคุยกันรู้เรื่อง โหมันเท่อย่างนี้เลยเหรอ โอเค โอ้โหเกลียดห้องนี้สุดแหละ โอ้ย เออว่ามัน มันมีมันต้องมีอะไรอ่ะ ห้องเนี้ย โอ้ยติดเออ เออนี่มันเพชรนี่ ฮึบ เออ มันเอ้ยมันมันมีเพชรตรงนี้แล้วมัน อ๋อ เฮ้ยมันต้องเอาไป craft pickaxe แสดงว่าในนี้มันต้องมีอีกสามเอ้ยมันต้องมีอีกสองเม็ดดิ โอ้ อืม ห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละมันห้องมันเช็คหมดแล้วนี่หว่า มันก็เหลืออยู่ อย่าบอกนะว่าห้องน้ำ อืมน่าจะใช่ นี่ไงห้องน้ำห้องนี้ไง เอ่ออันนี้ไม่มี เอ้ยหวังว่ามันจะไม่อยู่นะ ห้องนี้ ถังขยะไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี นี่ไงห้องเจ้าแม่เลยโอ้นี่ไง งั้นก็เหลืออีกอันเดียว
สวัสดี ไปทำอะไรที่ห้องน้ำฉันเหรอ
อืมมาทำธุระ โหโคตรหลอนอะ เอานี่ไงหนึ่งอีกอันหนึ่งเอาแล้ว เฮ้ยโอเคมึน งั้นแสดงว่าเราต้องทำ pickaxe ไปขุด เดี๋ยวนะ craft ก่อน เออขาด stick อันนึงอะเดี๋ยวต้องต้องหาอีกอัน stick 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 เฮ้ย เหมือนกับว่า ฮานาโกะอยากจะเล่นกับเราอะ แต่เราไม่อยากเล่นกับเธอไงเฮ้ยเนี่ยไม้ อ๋อนี่ไงเธออยากเล่นกับเราจริงๆด้วยแต่เราไม่อยากเล่นด้วยเออ เรา ไม่ว่างนะ โอเคไปแล้ว โอ้ย
สวัสดี
เออ
มา
เออเดี๋ยวทำบุญไปให้เดี๋ยวทำบุญไปให้
เล่นด้วยกันสิ
pickaxe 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 นี่ไง pickaxe โอเค
ฉันอยากมีเพื่อนเล่น
เออเดี๋ยวไปหามาให้ไม่ใช่เรา ปิดเลยมา โอเค เอ่อ นี่ไงห้องพักครูโอเคห้องพักครู โอเค เออเปิด ทำไมครูเก็บของมั่วซั่วจังเลยเฮ้ย แปะเปิด เดี๋ยวนะ เปิดโอเค เอ่อ ยา ยาสโลเนตเอามาทำไมเนี่ย เออมันเป็นยาสโลเนต เอาเพื่อ อ๋อ อย่าบอกว่าไปเล่นกับนาง เออมันมีนี่ไงปุ่มอีกอันนึง ชึบ เออ
สวัสดี
สวัสดีไปแล้ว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 
เรามาเล่นด้วยกันก่อนสิ
ไปแล้วไปแล้ว เอานี่ไปกิน ไปแล้วเฮ้ยนี่ไงเราได้ได้
งอน
pick ได้ pickaxe ได้ pickaxe ได้ pickaxe เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเอามาขุดทำให้เธอเธอช้านี่เอง โอ้โหอือหือ อย่าอย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอกขอขุดอย่าหลอก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่มัน หนังสือ เนเน Efficiency V อ๋อมันไม่ใช่พระแต่มันไอ้นี่นี่ว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสับเราเห็นทั่งตีเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทั่งตีเหล็ก เออชั้นชั้นชั้นนู้นชั้นนู้น โหยดีนะแนนเอาวันนี้มาให้นี่ไงช่างตีเหล็ก นี่ ได้แล้วทีนี้ก็จะได้กลับบ้านไม่อยู่แล้วเมืองนี้น่าจะ น่าจะเชื่อครูแน่ๆว่าแบบอย่ามาเนี่ย โอเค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  โอเคนี่ไงออกได้แล้ว โอเค อืม เอาไปเลยไป โอเค โอ้ยหลอนเหลือเกินเออ มันมันคงไม่ออกมาใช่ปะ โอเค โอเค ไว้มาเยี่ยมนะเชียฮานาโกะเอ้ยฮานาโกะซังแต่ ไม่มีครั้งสองอะโทษทีไปแล้วกลับแล้วครับไม่อยู่แล้ว โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับผีฮานาโกะซังในโรงเรียนสุดหลอนนะครับผมก็ ขอบคุณพี่น้ำชามากเลยสำหรับใครที่คิดถึงพี่น้ำชาก็พี่น้ำชากลับมาแล้วนะครับผมว่า
เย้
อืม
โอเคครับผมก็ขอพูดสาธยายนิดนึงนะครับผมก็ไอ้ที่ผมหายไปนะครับผมช่วงนี้ผมติดงานหนักมากๆเลยนะครับผมอาจจะมีคลิปเกมหรือคลิปอะไรน้อยลงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทางฝั่งเบต้านะครับผม
อืม แล้วก็เธอมานี่เธอมานี่
ครับครับครับ
แล้วก็ทางทีมงานนะครับผมได้เอ่อมีทีมงานใหม่ก็ต้องขอบคุณพี่แนนมากนะครับที่มาเล่นเป็นผีฮานาโกะให้เราวันนี้ ใช่ไหม โอ้ยเธออย่าตี ก็
โอเคโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับโอ้ยเธอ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  โอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปแล้วอย่าโดนฆ่าเลย
สวัสดีครับ